อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้า
สัตว์คีบดันเลยเย็ดแม่
คุย
เยอะคุย มันน่าขี้เป็ด
ไอ้เหี้ยกูจะตัดคีบให้มึงตายซะ มึงตายซะไอ้เหี้ย
เข้าใจแล้วเฮียทำไมเพื่อนถึงแจกกล้วยไอ้สัตว์เอ้ย มันเล่นโง่อย่างนี้นี่เอง โอ้โหลาคลิปไม่ได้ เล่นเป็นแบบว่านะอัลติเมทอะ โอ้ยเจอจากกิโลเซตอย่างนี้นี่เองวินรันมาตันปุ๊บ เนเจอร์เพอร์เพจล็อก ปุ๊บ อ๋อ โอเค อ๋อ นี่เอาแอค แอคโกทอร์นาเมตก็ยังจะไปตีเบดเมล เยี่ยม ดูดิล้วงเนเจอร์ยังล้วงไม่ได้เลย อัลติเมทไปแล้ว ดูภาพช้าใหม่อีกทีหนึ่ง นี่คือกำลังจะบวกปั๊บนี่อัลติเมทเข้าปุ๊บ เนเจอร์มาว่าไงงึกงักงึกงักหนึ่งที แล้วก็วิ่งออกแล้วยังไงต่อ ตัดออกไปแล้วปุ๊บแล้วก็ยังไงยังไงอัลติเมทยังไงโมติคลิปครับเพื่อนตายครับ <laughs> เพื่อนตายครับ เพื่อนตายอีกครับ อัลติเมทกูวิ่งแล้วครับอัลติเมทกูหนีอย่างเดียวครับผม ดูของดิโอ้โหแมนต้าฟูลี่สกาดี้ไอเวน ตัวปอไปยืนอื้ออื้ออื่นอื่น อะไรคือไร นี่อัลติเมทวิ่งไปแล้ว คือนั่นไงโดนแอกคอ แล้วก็บิงออกนี่เนี่ยช็อตเนี้ยอย่างฮะ โอ้โห รวบอย่างดีอัลติเมทออก
จบแล้ว
ตีไปตีไปล่อไปล่อไป ล่อไป
ไอ้
เอ้
โอ้โ
เหี้ยเวนออกฉากแล้วไอ้สัส
ยเมดโอ้โหปวดแขนที่หายคุย
ห
เฮ้ยกูถึงกูดูโอ้โหไม่ได้ละ
ไม่ทันละ
อยู่ตรงนั้นไปสัตว์ ไม่ต้องมาหากูไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนใบ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เล่นปอดที่หายแพ้เพราะใครเล่นเป็นควายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรเอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเมตตายแล้ว
เออ
เว้ย เหี้ย
เหี้ยละกูเหี้ยละกูเหี้ยละกู
ไอ้เหี้ยหนู
ของขนาดนั้นยังเล่นอย่างควายเลยเหี้ย
อุ้ยไอ้สัตว์ได้ติด
เจ็ดสีไม่เข้า
ฟิล์มตีไม่โดนฮุบตัวเอง
ปุกเลย ปักแดกมึงว่า
เออปักแดกกูไว้
เออ
มันอมกูไว้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตัดการเชื่อมต่อในเซเมน ไปเคลียร์
โอ้ยยิบผาย
เป็นยาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่น่าไว้ใจมันอยู่ไว้ใจไม่ได้ว่า
ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย เล่นไม่ได้ดีนะ
สเมิร์ฟไอสัตว์ซื้อบัญชีเฮียจัดไปสัตว์